ไม่ใช่อาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะครับ เป็นอาจารย์เบียร์กันเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาลงทะเบียนนะครับ เรียน ซ่อมแบ็คโฮเบื้องต้นนะครับ จากอาจารย์เบียร์นะครับ ที่ บ่อทองชลบุรีนะครับ อาจารย์เบียร์กันเองนะครับ
ดูตัวนี้มัน
ต่างพระวดี สวัสดีท่านหนึ่งค่อยนี่
เสียงแบบเสียงสะท้อนหน่อยครับ
ตอนนี้ทุกท่านก็เข้ามานะครับ ผมแนะนำตัวเลยนะครับ ผมเบียร์กันเองครับ แล้วก็มีทีมงานก็คือน้องวัด ยูทูบเบอร์ชื่อดังเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเครื่องบินเขาเรียกอะไร เครื่องบิน บังคับเครื่องบินบังคับใช่รู้ได้ไงฮะ ดู สร้าง
จริงเหรอ
แล้วก็นี่มือขวาเลยเอครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
เอาทีนี้มารู้จักกันเลยนะครับ จะได้รบกวนทุกท่านเนี่ยแปะสติกเกอร์ไว้ที่หน้าอกด้านไหนก็ได้นะครับ จะได้รู้กันเพราะว่ากลุ่มที่ผมทำเนี่ยมันเป็นกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็ผมจะไม่ลบนะกลุ่มนี้นะ ใครเจอปัญหาอะไรถามเข้ามา แล้วก็ใครมีประสบการณ์ตอบได้ ผมไม่ได้รู้ทุกเรื่อง บางที นิดเดียวเส้นผมนิดเดียว คนอื่นรู้เคยเจอประสบการณ์มาตอบแทนเลยตอบได้เลยนะฮะนะครับ ไม่มีหลงทาง พี่อบเชยระยองครับ แกะให้สดๆนะครับ พี่ยุทธชลบุรีครับ
ครับ
ครับ พี่ปาคาร์ฟจันทบุรีครับ
นั่งรถโดยสารมา
นี่
ก็เหรอ
ครับ
โอ้โหเป็นไง
พี่หนึ่งกรุงเทพครับ
อยากได้ความรู้ต้องสู้ครับ
นี่มาจากไหน
พี่
อุทัยธานี
แก้วครับ
อ๋อคุณไทยเหรอโอ้โหนี่จะรู้จักกันได้เนี่ยนั่งรถผมมาได้เลย
พี่มาร์คไทยครับ
เดี๋ยว
ครับ
มาอุทัยธานี
มาจากอุทัย
ครับ วันนี้โทรคุยกับเขาเขาบอกเขามากับแฟนก็ไม่กล้ารบกวน
พี่ปิงปองสุโขทัยครับ
ผมเคยอยู่ในเมืองปะ
เปล่าครับ
พี่ชัยสุราษฎร์ครับ มาจาก
สว่างอารมณ์
ใครเก็บให้
โอ้อยู่สว่าง
ครับ ขึ้นรถหลายต่ออยู่ครับ
พี่สมพงษ์ชัยนาทครับ เอาพระให้ผมไหมครับ ชัยนาทหลวงพ่ออะไรครับ ครับ
แต่ไม่มีสร้างลง
พี่มาร์คมหาสารคามครับ มาร์คเกี่ยวอะไรกับแขก
วันนี้จะมีเกิด
ไม่ใช่นะ
อย่างว่าทางกันอยู่
พี่นัทกำแพงเพชรครับ
ใช่
พี่ต้นกรุงเทพครับ
ครับผม
ครับ
ภาคใต้ไม่มี
ขอบคุณครับ
วิสุราชครับ
ใจ
พี่โมจันทบุรีครับ ครับ
ดูหน้าเขาแก่นั้น
พี่อ้นศรีสะเกษครับ
นี่ครับนี่ครับอาจารย์ครับ
เยอะ
ไหนฮะโอเคครับ
เท่าแก่เก็บมาเยอะตัวดีเลย
คนแก่ทั้งนั้นเลย
ติดตัวเท่าแก่เนี่ยตัวเจ็บเลย
พี่เพ้ง
ก็
ครับ พี่เพ้งพิษณุโลก
ศึกษา
พี่ณรงค์ขอนแก่นครับ ครับ พี่เงินสุรินทร์ครับครับ
มีเพื่อนทั่วประเทศ มีเพื่อนทั่วประเทศ
อืมดีดีดี
พี่นนท์อุทัยครับอุทัยธานีครับ
ครับนี่ครับผม
ผมมีภาคใต้อีกคนนึงนะ โทษนะครับ พี่นพพรระนองครับ พี่มาจากระนองนะครับ
ติดพม่า
ระนองติดกับระยอง
ติดพม่าครับ ติดพม่าติดพม่า
พี่เล็กระยองครับยังไม่มาพี่เต็มสารมหาสารคามครับพี่เต็ม ครับโอ้มาด้วยกัน
ไล่ไป
ด้วยกัน
ผมตั้งแต่รอบแรกแล้วแต่ว่าพอดี
ครับ นี่นะครับ
วันที่22ผม
แล้วก็
รถมันมีสองพ่วง
อะไรฮะ พี่อะไรฮะ
มันมีสองพ่วงทีนี้ผมขับพ่วงหนึ่งแล้วเด็กขับอีกพ่วงหนึ่ง
พี่โย โอ้โห ผมลืมเลย
ไอ้เด็กคนนั้นมันเสพยา ทั้งวันเลยพรุ่งนี้เลย
แต่ผมเตรียมไปแล้วล่ะ
ผมก็ไปเสพยาแล้วก็ต้องสั่งให้หยุด
ชื่อพิเศษ
ผมก็เลย มาไม่ได้ผมลงทะเบียนแล้วรอบแรกอะ
พี่โยที่ไหนฮะ สารคาม โอ้โหล่าสุดเลยใช่ไหม
ก็เลยต้องให้หยุดก็ปรับนิสัยปรับอะไรมาช่วงนี้ก็ทำงานได้ ไม่ได้มาทำงานแล้วผมก็มา
แป๊บนึงนะครับ ในการอบรมอาจจะต้องมีเดินออกไปนิดนึงนะครับจำที่ตัวเองไว้ด้วยนะครับ พี่โย เดี๋ยวก่อนเริ่มเนี่ย ใครไม่มีรถบ้างครับใครไม่มีรถใครไม่มีรถคุณโอเคครับสุดยอดโคตรนับถือเลยอุตส่าห์มา
เขาไม่มี
ไม่มีไหมฮะ สุดจริงสุดจริงไม่ใช่ครับหมายความว่าคือไม่มีประสบการณ์กับรถแบ็คโฮอ่ะ ไม่เคยจับไม่เคยขับยังไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่ขับเป็นไหมฮะ ไม่เป็น สุดสุดจริงรอบที่แล้วก็มีมาคนหนึ่ง สองคนเหรอ
ที่มา
เอางี้ เพื่อให้การบรรยายเนี่ยเข้าใจตรงกันทั้งหมดแล้วหลังจากเนี้ยหลังจากการบรรยายเนี่ยมันจะมีปัญหา ถามตอบกันเข้ามานะครับมันมีปัญหาถามตอบกันเข้ามาจะได้เรียกตรงกันทุกท่านนั่งตรงไหนจำไว้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเชิญออกไปด้านนอกนิดนึงไปที่ตัวรถเพื่อผมจะอธิบายว่าตัวรถผมเรียกว่าอะไร ใครเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกอย่างนี้ เพราะว่าเวลาสื่อสารกันทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลเนี่ยบางทีผมเรียกแพ พี่เรียกปั๊ม มันคนละอย่างกันหลายๆท่านโทรมาถามปั๊มเนี่ยปั๊มตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ปั๊มตรงนี้ผมบอกถ่ายรูปให้ผมดูซิถ่ายรูปมาพี่เขาเรียกแพ control ตัวเนี้ยเขาเรียกแพ control นะ อะไรก็เรียกปั๊มหมดทุกคนที่ไม่เข้าใจจะเรียกปั๊มทุกอย่างทีนี้การสื่อสารมันจะยากเอาให้แบบเข้าใจตรงกันทั้งหมดใครที่รู้แล้วไม่เป็นไรนะครับแต่ให้เรียกตามผมแล้วกันนะครับเรียกตามผมเลยผมจะสื่อสารอย่างนี้ นะครับทุกๆอย่างจะเข้าใจตรงกันหมดแล้วให้มันไหลลื่นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นผมเชิญด้านนอกนิดนึงครับออกทางไหนก็ได้ครับสองประตูได้เลยฮะจำที่เลยไหมครับ
ง่ายๆว่า อ๋อสุโขทัย
คร่าวๆนะครับ
ไทยรถเยอะนี่
เอ
โอ้ยตัวเนี้ยของขาย400,000เหรอ
แน่นอนครับอันนี้รถผมเองรถผมที่ผมทำขึ้นมาเองใช้โครงมันแต่ใช้เชื่อมที่เหนียวกว่านะครับแต่ มันเป็นอย่างนี้คือเวลาการใช้งานจริงมันซ่อมง่าย สายตรงสายแตกมีเฟือกเนี่ยโอ้โหแกะกัน3 วัน 4 วันก็จะออกไปเกือบกว่าจะเจออย่างนี้มันง่ายนะแต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจตามให้เข้าใจทุกคนตรงกันนะครับ แบ็คโฮจริงๆไม่ได้เรียกแบ็คโฮ นะครับตัวนี้เขาไม่ได้เรียกแบ็คโฮภาษาอังกฤษเรียก excavator